ผู้ชายแบบไหนที่ผู้หญิงกลัวเสียไป ข้อสี่ ผู้ชายที่ผู้หญิงกลัวจะเสียไปก็คือผู้ชายที่มีความมั่นคง มีความมั่นคงในที่นี้ก็คือมั่นคงทางด้านอารมณ์ เป็นคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ดี แล้วก็มั่นคงทางการเงิน มั่นคงทางฐานะด้วย แล้วก็มั่นคงในเรื่องของฐานะทางสังคมด้วย นี่คือถ้าเรามีครบทั้งสามอย่าง ผู้หญิงกลัวเสียไปแน่นอน สิ่งที่เราอาจต้องพัฒนาก็คือสิ่งเหล่านี้แหละ คือวันนี้นะ ที่แหลมมาเล่าให้ฟัง มันตีแผ่ความจริงมากๆ ตรงเนี้ย แต่ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมแบบกูต้องพยายามพัฒนาแบบขนาดนี้เพื่อผู้หญิงด้วยวะ แล้วพี่จะอยู่แบบอย่างเงี้ยคนเดียวไปตลอดไหมล่ะ ถ้าพี่อยากเป็นผู้ถูกเลือก ถ้าพี่อยากเป็นคนที่ได้เมียสวย อยากได้เมียเก่ง อยากได้คนที่เราอยากได้อะ เราต้องพัฒนาตัวเองในสิ่งที่แต้มพูดถึงณตอนนี้ ฐานะสังคมเป็นอะไรที่แบบสำคัญลำดับต้นๆเลย อย่างเรื่องที่เป็นข่าวเพิ่งออกมาเนาะ ก็คือไฮโซเกตที่เขาพยายามสร้างตัวว่าเขาเป็นแบบเหมือนผู้ช่วยของนายกเหรอ สิ่งนี้ทำให้เขาแบบหลอกผู้หญิงสวยๆได้ ให้แบบมาอยู่เป็นแฟนเขามารักเขา ด้วยการที่หลอกให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเขามีฐานะทางสังคม เพราะฉะนั้นผู้ชายคนไหนที่มีฐานะทางสังคมก็เป็นต่อ มีเงินก็เป็นต่อ มีรูปร่างหน้าตาที่ดีก็เป็นต่อ อืม ประมาณนั้นค่ะ